สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาคำชะโนดครับพี่น้อง มาวัดคำชะโนดครับ มาเที่ยวเบิ่งครับ ถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่เพิ่งมาฮอดครับจอดรถน้ำมันนี่ครับพี่น้อง มีว่าจอดรถอยู่ครับ แล้วก็สิไปหากินข้าวกันครับจังสิไปเที่ยวครับ ผมก็อยู่ละวัดนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ
แต่มาปีมาไป
นี่ครับ กินข้าวครับพี่น้องครับ
กินอะไรก็ กินข้าว
สั่งกินพอแล้วครับ
ต้อง
เดี๋ยวก็ไปเที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับ จอดรถแถวนี้ครับนี่ วัดนี่ครับพี่น้องวัดคำชะโนดครับ กำลังเข้ามาบริเวณวัดครับพี่น้องครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับ วัด คำชะโนดครับพี่น้อง
ครับสำหรับพี่น้องที่เดินทาง
ครับ
ไปขวารับบัตรคิวด้านโน้นนะครับมองเห็นไหมครับ
ได้บัตรคิวครับเนี่ย
สำหรับท่านที่พร้อมนะครับมีบัตรคิว
04ครับ
เรียนเชิญเดินมาจุดที่4ตรงนี้ครับตามสะพานไม้ไปเลย
นี่กำลังจะเข้าไปครับ ออกมาเพื่อให้บัตรคิวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
มันมีใบคิวสิตะกี้ปัญญาไปตั้งใดก็คือได้หมด
ตะกี้
เป็นสิเ
สมือจัดระเบียบครับพี่น้อง ตะกี้ไปใส่ก็ได้ครับ
ย่ำออกออกใส่ก็ได้บอก
เพิ่นรับบวงสรวงครับพี่น้องครับ
บารมีแผ่ไพศาล นอนปฐมวงเมืองบาดาลเดชะโพ บารมี มหาเทศรีปฐมาพร้อมแต่ผู้องค์นาคา นาคราเมืองบาดาลตัวเอ้ยสิริงดงามบุญสมภารผู้ศรีสุโธ สองพระองค์นาชื่อนาโคฤทธิเตโช มหาศาลบันดาลชัย สารพระ
บริเวณวัดครับพี่น้องครับ นะครับเขาไปเบื้องดอนน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปครับย่างไป โชว์ไปเรื่อยครับพี่น้อง จะมีทางเดินย่างดีครับ ด้านข้างนี่เป็น ตัวพญานาคครับ นี่ครับเขาได้ดอนแล้วครับ นี่คือต้นชะโนดครับพี่น้อง นี่ครับต้นชะโนดครับ เพิ่นมานี่เพิ่นมาขอพรครับ เจ้าเสียวต้น ดอกไม้ธูปเทียนครับ มาถวาย ปู่และย่าครับ ครับ
ถามพี่เสื้อเขียวอะ
ถวายปู่ย่าครับ
ครับได้ ไหว้เสร็จหรือยังครับ จับได้เลยนะครับจะลาให้เลยนะครับ ท่านใดมีความประสงค์ที่จะเอาพานบาสีกลับบ้านนะครับเมื่อท่านถวายเสร็จแล้วก็ขอให้ท่านแตะที่พานบาสีตัว
นี่ครับ นี่หมากผู้ครับ ที่มาบูชาเพิ่นครับ
เดินลงมาเลยนะครับยืนได้ที่แล้วจะขอแนะนำท่านเลยนะครับ ท่านใดถือพานบาสีก็หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ให้ท่านเอาออกจากถุงแล้วเจาะเป็นรูนิดนึงนะครับ ที่เหน็บไว้กับองค์เราไม่ต้องเอาออกนะครับให้ท่านเจาะได้เลยนะครับ เชิญนะครับ เราไม่เอากลับเราก็ถอดไว้ให้กับปู่กับย่าเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ แนะนำอีกครั้งนะครับ
แล้วครับ
ท่านใดถือพานขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงาน
บัดนี้ผมพา ยางในดอนครับพี่น้อง
ขอบนขอแก้บนนะครับก็ขอได้ที่นี่นะครับจะเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดได้ที่นี่นะครับ
ดอนคำชะโนดครับ นี่ต้นชะโนดครับพี่น้อง
ก่อนที่ท่านจะขอพรจากปู่จากย่านะครับท่านมีปัจจัยนะครับเหน็บที่พานบาสีตัวเองเลยนะครับ ท่านมีหมากพลูบุหรี่นะครับท่านก็เอาปัจจัยของ
สบายครับ เป็นสะพานมาไต่
บุหรี่นะครับ
ยางเที่ยวในดอนเลยครับพี่น้อง มาบูชาปู่ย่าครับ สะพานที่เพิ่นย่างอ้อมดอนครับ ไปครับ เบิ่งครับ ทางออกครับไปนี่ครับ เพิ่นให้ย่างอ้อมครับ ไปเส้นนี้ครับ ครับไปเรื่อยๆครับ เป็นป่าครับ เจ้าสิเลี้ยวหาเลขครับ <laughs> น้ำต้นไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะดวงไปครับ นี่ครับยางน้ำ สะพานออบดอนเลยครับ ก่อนที่เขามานี่เพิ่นให้ถอดรองเท้าครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ถอดสุคนครับ
อันนี้
นี่ครับแล่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งครับ
อ้วนไหม โชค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  ตัวเนี่ย อยู่บนต้นไม้ นั่นเลยลูกนั่นแลนแลน โอ้ อะไรนั่น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาเบิ่งครับ นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับบ่อน้ำซิดครับพี่น้อง ก็จะเอาเงินวางไว้ ตามขอบบ่อครับ นี่ครับ เอาเงินวางไว้ตาม ขอบบ่อครับพี่น้อง
เอาล่ะเอานอกเอาตั้งที่เพิ่นลูก
คนหลายอยู่ครับ เพิ่นเอามา ตั้งบูชาครับ จุดบูชาบางหนึ่งครับ
นะครับ นั่งพักผ่อนพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตให้ท่านยืนขึ้นเลยนะครับ ยืนขึ้นเลยนะครับ
ข้างขวามือคือออกครับ ข้างซ้ายคือเข้ามาครับ ออกมาแล้วครับ ตอนที่เป็น ห้วยน้ำครับ รอบดอนครับพี่น้อง นี่ครับ อ้อมดอนครับ ปลาไหลครับ
ของวันนี้นะคะ เรียนเชิญผู้ประกอบการ ร้านค้าภายในคำชะโนดทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านเข้าร่วมประชุมประชาคมการขอถอนสภาพที่ดินสาธารณประ
ปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
นี่ครับก็ได้มาซื้อครับ พุทราครับพี่น้อง แต่งามครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ
ออกไปทางนอกครับพี่น้องครับ
ป้าน้าอาลูก
ครับ ที่ร้านค้าครับ กล้วยทอด
เนี่ย ร่วมกันไหนปะ ร่วมกันไหนปะ เพราะว่ามันจะรู้รสชาติทุกอัน
ยางชมร้านค้าครับพี่น้อง หาเบิ้งครับ สวยๆงามครับ ครับทางออกไปครับ
เพิ่นนัดบ่าย 2 เนาะ
ออกไปหารถครับ
รอมันจักหน่อย
ย่างไปดีคือเขาไป
กินกาแฟก่อนครับกินกาแฟ
ชมดอนครับ ดอนคำชะโนดครับ
มีขนมพร้อม ผู้ใดถ้าได้กินข้าวเที่ยง
ผมก็จะออกไปแล้วครับเนี่ย ไปหารถครับ เอามากันเยอะครับมีเท่านี้ครับ เอาพี่ชิปครับ
ค่ะสี่คนนี่แหละค่ะ
ฮ้อนครับพี่น้อง ย่างไปย่างมากกับฮ้อนครับ เอาปิดคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
เบิ่งแล้วมีแต่สุภาพสตรีเนาะหลาย
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สุภาพบุรุษเฮาไปทางใดเบิด
บ๊ายบาย <laughs>